บู๊ยเอียนอาณาจักรบ่าวนิวครับพี่น้องครับ เกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วนะครับสโลแกนเพิ่นครับมื้อนี้ครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิพาพี่น้อง มาชมแปลงเกษตรผสมผสานครับ อลังการงานสร้างครับพี่น้องครับ พุ่นน่ะ ของสวนบ่าวนิวคนโกยูทูบเบอร์ชื่อดังครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เพิ่นไปถ่ายสวนนั่นสวนนี้แล้วก็มาเฮ็ดอยู่สวนเจ้าของครับ เป็นสวนต้นแบบของชุมชนเฮ็ดจริงทำจริงครับ โอ้ยปลาเพิ่นก็ได้ครับพี่น้อง โอ้กระโดดกระเดี่ยเป็นตาอ่อนซ่อนครับ แหล่งความมั่นคง ทางด้านอาหารที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและมีความยืนยั่ง เนาะครับไปเยี่ยมไปชมนำกันครับ
หนึ่งนะครับ ใจมาก่อนเลย
ครับ
ใจรัก นะครับ เพราะถ้าใจบ่มักนี่อย่าว่าแต่เฮ็ดเกษตรแต่เฮ็ดหยังก็ยาก ถ้าเราเฮ็ดด้วยใจรักจั่งซี้เราสิอยู่กับมันได้หมดมื้อ
อืมครับ
ครับ เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุข จับนั่นโน่นนี่มันกลายเป็นความสุขหมดเลย
ครับ
นะครับ ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขตั้งแต่ขุดหลุมพู้นนะครับ
อืม
เพื่อครอบครัว
ครับ
นะครับ เพราะว่าหยังถ้าเราบ่เฮ็ดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราก็คืออาหารเราต้องกินทุกมื้อ
อืม
ขาดบ่ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าสิแล่นไปซื้อเขาซุมื้อบ่ ตื่นเช้ามาก็เข้าตลาด
อืม
ค่ำก็ย่างเข้าตลาดกำเงินไปให้เขา
ครับ <chuckles>
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราไปซื้อมานะ
ครับ
เราบ่ได้รู้ต้นตอเลยว่ามันมาจั่งใด
อืม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับหนุ่มโพไซ Channel ครับเกษตรบ้านๆมื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมแปลงเกษตรผสมผสานของเกษตรกรตัวจริงครับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับบ่าวนิวคนโก้ ทำการเกษตรเฮ็ดจริงทำจริงครับหลายอย่างหลายจุดหลายมุมมื้อนี้โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนสะออนครับพี่น้องครับ ไปชมบรรยากาศของแปลงเกษตรผสมผสานของสุดยอด นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดัง ของเมืองไทยอีกผู้หนึ่งครับพี่น้องครับด้านการเกษตรปะเชิญครับ
บักซิดากินก่อนนะครับ
ผสมผสาน
อืม บักซิดาแล้วก็กล้วย
โอ้ยเป็นโซนครบสูตรครับใช้พื้นที่ให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดเลย ปาด
แม่นครับก็กินอยู่นี่นะครับหลักๆนี่
ครับ
เรื่องการตลาดครับบ่าวนิวครับลูกค้าตอบรับดีบ่ครับสวนเป็นตาเบิงแล้วก็ มีความมั่นคงขนาดนี้ครับ
ก็มีส่วนมากก็เป็นชาวบ้านครับ
อ๋อ ครับ
มาขอซื้อผักแหน่ซื้อปลาซื้อกบประจำเลย
แบ่งปันครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แต่เราก็ขายในราคาชาวบ้านนะครับ
<chuckles> ราคาโรงงานครับพี่น้อง
<laughs>
ราคาแบ่งปันครับพี่น้องราคาให้และแบ่งปันกันครับ
<laughs>
แม่นครับ กระชังกบ กระชังกบ นี่ มีแต่ของกินได้ นี่คือจั่งซี้ มะขี้เหล็กนี่ ครับ
เขียนขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ครับพี่น้อง
ครับ ไปแกงใส่บักหอยก็ได้แกงใส่หมูก็ได้
ครับ
แกงใส่หนังไปสั่นแม่นบ่ล่ะ
สุดยอดครับ
ครับนี่บักทั่วจั่งซี้ก็มีพอได้กินนี่
ป๊าดบักทั่วข้างครับพี่น้องครับ
ครับ
มาเบิงมาเบิงครับผม
ถั่ว ก็ไปตำ
พูดนะ
ตำบักถั่วกับปิ้งกบจั่งซี้นะครับนี่
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแมลงมารบกวนบ่ครับนี่
อยู่นี่จะจะบ่ค่อยมีครับ
เพราะว่า
จะบ่ค่อยมี เพราะว่าเราใส่ฮิวมิกใส่นิวที่พ่นนะครับ
นิ้วที่ครับพี่น้องครับ นิ้วที่นี่เป็น
ครับ เป็นฮิวมิกเป็นเป็นอินซี่ครับ
ครับ
ฮิวมิกสูตรอีออน
โอ
ของเจ้าข้องเองพ่นก็จะเฮ็ดให้เพิ่นแข็งแรงตั้งแต่น้อยนะครับ
ครับ
พอเพิ่นแข็งแรงก็จะช่วยลดปัญหาโรคและแมลงเอ้ยพุ่นน่ะไปละสิไปจับกบ
ติดต่อเบานิวเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับ
หมาสิไปจับกบ
เกษตร อินทรีย์ยุคใหม่ครับ
<laughs> ขึ้นมาแล้วแล้ว ขึ้นมา สงสัยไปกัดปลาละตายละลอย <laughs> ขี้ดื้อ
แม่กบครับพี่น้องครับ
สังเกตเบิ่งกบผมดีหัวเขียววะ
อืม มันเกิดอย่างหยังครับมัน
คือกบธรรมชาติวะ
เบานิว แม่นครับ
เป็นตะกินได้เนาะ
เฮ้ยนี่แหละครับพี่น้อง
กบหัวเขียว
เป็นตาอ่อนซ่อนครับ
ครับ
เอ้ยกบหัวกบหัวเขียวครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากเลยเด้
อืม
นอกจากว่าสิไปเห็นน้ำทงไฮ่ทงหน้าย่ำดำหน้าหยังสินะครับ
ครับ
ครับ
เลี้ยงเป็นกระชัง หนึ่งสอง
สองสองกระชังนะครับ
สองกระชังครับพี่น้องครับ
ครับ เลี้ยงไว้
มีเรือน้ำครับพี่น้องชมสวน
<laughs> เรือ
บริเวณ
เรือน้ำเขาแล้ว
หนองปลา สมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
ก็สิเฮ็ด
น้องนี่พื้นที่ บ่แม่นสิเป็นไรเห็นบ่ครับนี่
แม่นแม่นครับ
ครับ
อันนี้แหละที่ว่าเฮ็ดโซนแรกครับ
นี่คือโซนแรกของการสร้างแหล่งน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับของการลงมือทำก็เฮ็ดหม้องนี้ก่อน
อันนี้เป็นการกระจายน้ำแบบ เป็นฝอยนี่เป็นหูนี่คือหยังครับ
ตัวนี้น้ำโซลาร์เซลล์ครับก็ให้เพิ่นตกไปจากที่สูงให้เพิ่นออกกว้างๆเพื่อที่จะได้เกิดออกซิเจน
อ๋อครับ ครับผม
ครับ
หมกหอย
เชอรี่ครับ
หอยเชอรี่สีทองครับพี่น้องครับ
เชอรี่ทอง ครับ
โอ้
นี่ก็อาหารนี่ก็ปลูกไว้ให้บักหอยกินให้ปลากิน
ศาลากลางน้ำเพิ่น ครับ
ผักบุ้ง ไก่ก็กินได้คนก็กินดีครับ
วิตามินสันยอดครับ
เอาไปผัด ถ้าสมมุติว่าบ่มีกับข้าวอีหลีนี่ฉุกเฉินนี่ก็เก็บไปผัดนี่ก็อิ่มเลยได้
ครับแม่นครับ
ผัดน้ำมันหอย
ครับ
นะครับได้ประโยชน์บำรุงสายตาพร้อม
เบิ่งที่แหละครับพี่น้อง
ที่สำคัญปลอดสาร
ครับ
แม่นบ่ล่ะครับเนี่ย
ครับ
พืชแต่ละอย่างนี่เราบ่ได้ปลูกหลายเนาะครับบ่าวนิวเนาะ นะครับ แต่ว่าได้กินหยังได้กินเบิดครับ มีความหลากหลายดีครับอืม
อื
ว่าถ้าปลูกหลายก็คือกินบ่ทัน
ม ครับ
ล้นตลาดเก็บถิ่มซื่อๆซ้ำนี่ก็ได้แจกพี่แจกน้องแล้วครับ
ครับ
หาหกต้นพออยู่พอกิน
เกษตร
ไก่ไข่อาหารหลักเลย ไก่แต่ว่าไก่ไข่นี่ได้ขายตลอดเลย ครับมีคนจองไว้ตลอดเลยเด้
ต้องลงทะเบียนจองไว้เลยเด้นี่ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ต้องลงซื้อจองไว้เด้นี่เบิ่งข้างหน้าเฮากันนี่นี่อาหารเพิ่นนี่ครับ เลี้ยงไว้เลยแหนแดงครับง่ายๆเลย
เพิ่นเพิ่นกินจั่งใดล่ะครับนี่
ไปกินเลยครับโยนเข้าไปก็กินเลย
โอ้ ครับ
กินดีแห้งครับ
ครับครับ
<laughs> แหนแดงนะครับ
อืม อ้าว
โปรตีนสูงก็ให้กินแหนแดงนำ
โทษโทษด้วยครับพี่น้องครับ
นะครับ กินอาหารไก่นำนะครับเฮาสิไปเลี้ยงแต่หัวอาหารหลายมันก็เปลืองนะครับ
นี่ครับ ครับพี่น้อง ครับ
ก็ต้องซอยกินผักบุ้งแหน่ผักตำลึงแหน่แล้วก็สิ่งที่เพิ่นมักอีกอย่างหนึ่งคือต้นกล้วยครับ
ต้นกล้วย ห่วยเป็นอาหารไก่ได้ด้วยครับนี่
ต้นกล้วยสับได้เหมือนนี่บักทั่วบักแตงมื้อนี้ไก่นะครับ
อาหารลดต้นทุนครับ ลดต้นทุนได้ก็เห็นกำไร โอ้ สุดยอดครับ โอ้ย เป็นตะเบิงครับ มีแต่แนวอยู่แนวกิน เต็มพื้นที่ครับ ทุกตารางนิ้วเลยก็ว่าได้ครับ แปลงเกษตรผสมผสานของบ่าวนิว ป๊าด
ไปนั่งเฮากบอยู่พุ่น
<laughs>
อันนี้เขาก็
พระเอกครับ
ปลูกไว้นะครับ
โอ้ศาลาเพิ่นก็เฮ็ดไว้
จริงๆ ครับ อันนี้อันนี้ว่าสิปลูกไว้ประดับดอกนี่ให้มันงามๆขึ้นมานะครับต้นหมาก
ไอ้ต้นหมากเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอนาคตอาจสิได้ขายก็ได้
อันนี้หมากเขี้ยวหรือหมากประดับครับ
หมากหมากเขี้ยวนี่แหละครับ
ครับผม
หมากเตี้ย
โอ้ย เห็นหมากแล้วคิดฮอดแม่
<laughs>
อันนี้บ่อหยังครับ บ่อนิวครับ
บ่บ่อแหนแดงครับนี่
บ่อแหนแดงครับพี่น้องครับ
เลี้ยงแหนแดง
แหล่งอาหารแหล่งโปรตีน
ครับ
ของ
ก็ตักจากนี้ก็โยนลงเลยปลาก็กิน
พืชสัตว์ โอ
ครั้บ
ครับ
ง่ายๆ
แหนแดงครับพี่น้องครับ โอ้ แพร่เร็วเนาะครับเนาะ เอาบ่าวนิวสอนให้เบิ่งเนี่ยครับ มันหนาประมาณใดครับนี่ครับ
ตัวนี้ก็เฮ็ดง่ายๆแห้งนะครับพี่น้องเป็นตะไปเฮ็ดอยู่เด้อเป็นการลดต้นทุนนะครับด้านอาหารถ้าผู้ใดสิเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
นี่ครับพี่น้องครับ
เลี้ยงง่ายๆนะครับ
คือสอนปลาสอนหวกครับพี่น้องครับ แต่ว่าสอนแหนครับพี่น้อง
มาให้อาหารปลา
ครับ
ปลาก็กินดีนะครับ
โยนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ อืมๆ บางทีแหละครับพี่น้องครับ
บ่เหลือเลยเป็นกระสอบก็บ่เหลือเลย
<laughs>
มัน
โอ้ สุดยอดสุดยอดอาหารลดต้นทุนครับ
โปรตีนสูง
อื
อ่าอาหารลดต้นทุนง่ายๆ
ม
นี่
แต่ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า
บ่จำเป็นว่าสิต้องให้แต่อาหารเม็ดอย่างเดียว แต่อาหารเม็ดเฮาก็ให้เพิ่นแหน่นะครับ
อันนี้บ่อปลาเข็งเนาะครับเนาะ
ครับ วันนั้นบ่ปลานิ่น
ปลานิลบ่ครับนี่
ครับปลานิ่นพี่ปลาเค็งอยู่พี่ครับ
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ อันท่อที่ผมเห็นนี่คือเฮาระบายน้ำมาจากไสครับนี่
นี่บ่ครับ
ครับ
นี่เด้บ่อข้างบนนี่เลยครับ
อ๋อ ครับ
บ่อหอยบ่อปลาไหล
ครับ ระบายลงหนองครับ
ครับ เวลาปล่อยน้ำเปลี่ยนน้ำเพิ่นนะครับเฮาก็ปล่อยออกนี่เลย
ครับ
เฮาวางไว้ตั้งแต่แรก
อันนี้บ่อหอยเชอรี่ พันธุ์สีทองแม่นบ่ครับนี่
ครับ เชอรี่สีทอง
ผสมผสานกับปลา
ครับ
ปลาหยังครับนี่
อันนั้นสิเป็นปลาหางนกยูงปลาสอด
ปลาหาง ครับ
ตัวนั้นน่ะสิเป็นปลาไหนมาจ้ะครับ
ครับ โทษนะครับ
ปลาไหน
โอ้ย หอยเชอรี่ครับพี่น้องครับ
ครับได้ขึ้นอยากกินก้อยบักหอย
อืม อยู่ที่แหละครับ
นะครับ
อาหารของหอยนี่คือหยังครับผม
นี่แล้วครับผักผงชูรสเนี่ยผักบุ้งเนี่ย
<laughs> ครับ
กับผักตบนี่แหละครับเพิ่นกินนี่แหนแดงมื้อน่ะ
ครับผม อยู่ที่แหละครับ
หอยนี่ง่ายสุดแล้ว
เลี้ยงหอย
บ่ต้องลงทุนหยังเลย เรื่องอาหารนี่ครับ
ครับ
ใบกล้วยลงให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินนะครับ
ครับ
อืม
หอยกินพืชครับพี่น้องครับ โอ้ย โทษครับผม
<laughs>
อันนี้บุ้ย
อันนี้ปลาไหล
ปลาครับ ปลาไหลครับ เอียน เอียนบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
บ่อปลาไหล
นี่แหละครับ สวนเกษตรผสมผสานบ่าวนิวคนโก้ ต้นแบบแบบอย่างครับของการเฮ็ดจริงทำจริงครับพี่น้องครับ เคยเบิ่งแต่เพิ่นใน
อึ๊บ
โซเชียลมื้อนี้มาเห็นของจริงกัน เป็นตาออนซอนครับ พริกพันธุ์ใดครับบ่าวนิวครับ
<laughs> แหล่งอาหารข้างข้างบ้านข้างครัว
ครับ
ครับพริกพื้นบ้านนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าติดทุกตาทุกแบบว่าทุกยอดเลย
ครับ
ครับ
บ่าวนิวครับ เป็นหน่วยเลยได้ครับนี่
โอ้ยอันนี้กินไปหลายแล้วตัว
<laughs> ประกอบ
<laughs> ครับกินไปหลายแล้ว
ครับ หมากผลหลายกว่าใบครับ
ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้น
ครับ
นะครับนี่น้ำเต้านี่กระป๋อมอีกแล้วย่างมานี่พ่อกระป๋อมสี่ห้าโตแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
<laughs> อุดมสมบูรณ์ป่ะ
สุดยอดอีหลีครับ
ซื้อมาปล่อยครับซื้อกระป๋อมมาปล่อย
อันนี้ไม้ป่าครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจ ไม้ยุ่งให้ดูครับนี่
ปลา ปลาดูแดง
ประดูแดงครับพี่น้องครับ
ครับ
บรรยากาศเหมือนย่ำฝนอยู่ตลอดนะครับเนาะ ซุ่มเย็นครับพี่น้องครับ
เขียวดีแฮงสิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำยังวะครับนะครับ
อืม
นี่ขอบฝั่งนี่ก็สิปลูกไผ่ นะครับ
อันนี้ไผ่
ไผ่สร้างมน
ไผ่สังหม่นครับพี่น้องครับ
ครับไผ่ใส่ลำ
โอ้
ปลูกไว้ยาวไปหัน
ลำ ลำต้นใหญ่เนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่นครับปลูกไว้
ครับ ลำต้นที่ใหญ่ครับ
ไผ่นี่แฮ่งปลูกง่ายครับ
ใส่ประโยชน์ได้ง่าย
มีทั้งไม้ป่าไม้ผล
คุ้มค่าครับพี่น้องครับ
กล้วยก็สิได้กินก่อนนี่กะเพราม่วงอันนั้นก็สิเป็นกะเพรา
โอ้ย
กะเพราเขียว อันภาษาเพิ่นว่ากะเพราขาวหรอก
ครับ
ครับ เห็นว่ามีผักสลัดผักบุ้ง
โอ้ ผักอี
ต้นหอม
ผักอีตูไทยเนาะครับเนาะ
ครับผักอีตูไทยนั่นแหละสมัยโบราณเฮาเอิ้นครับ
แหน่ครับพี่น้องครับ
บัก บักเขือเทศบักเขือ เด็ดใบหนึ่งแล้วแบบหอมเลยนะ <laughs> กินออกมา
ครับ อื ม สุดยอดครับ
สองร้อยเข้าไปหยังเราวะพี่ สร้างไว้ใกล้ๆโตแหล่งอาหาร
ครับ
นี่บักเขือจังซี่นะครับเก็บไปเนียน นะครับ
อืม
เนียนบักเขือ
ครับ
ได้อีก
กล้วยด่างแม่นบ่ครับ
อันนี้กล้วยเสือพานนี่บางแนะนำนี่อีกแล้วได้นี่กระปอมนี่ หลายแห่ง
อื
พุ่นน่ะ
ม เพิ่นเพิ่นอยู่นำหม้องอุดมสมบูรณ์ครับ
นั่น <laughs> พี่กายซื้อมาปล่อย นี่
อืมครับ
หลายแห่ง อันนี้ผมบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นให้มาครับพี่น้องให้มาไปถ่ายสวนเพิ่น
อืม นี่ครับพี่น้องครับ
ก็เลยมาปลูกไว้
ของที่ระลึกครับ
นะครับเป็นที่ระลึก
เจริญเติบโตไปหน้า
อืม
มีค่าไปใหญ่ครับพี่น้องครับ คุณค่าทางใจนำ
นี่เบิ่งถ้าสิตำบักหุ่งเนี่ยบ่นี่พร้อมแล้วเด้นี่ มะเขือเทศ
ครับ
มะเขือเทศพริก
อื
นะครับ
ม
มะเขือสลัดข่าตะไคร้
ครับ
ปลูกไว้ฟังสาเลยเอาปลามาก็มาเอาข่าตะไคร้อยู่นี่
สุดยอดครับ
ง่ายๆ นี่ผักกะแยงก็เก็บเอานี่ข้างหลังเห็นบ่
อืม นี่ครับพี่น้องครับ
<laughs>
โอ้ มีแต่แนวกินในอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ
ง่ายบ่
สวนบ่าวนิวคนโก้ สุดยอดครับ
อันนี้ก็เป็นสวนผักครับ ปลูกหลากหลาย
จะสังเกตว่า เอาไว้ไก่คั่วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดให้มันสะดวก
สุดยอดครับ
นะครับอำนวยความสะดวกให้เจ้าของตัว
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็สมมุติว่าไปปลูกไว้ไกลๆท้ายสวนฝนหิวข้าวแห้งๆสิไปเก็บบักพริกกับบักเขือเทศไปเก็บผักมากินก่อนนะ ย่างบ่ทันฮอดเฮ็ดได้เป็นลมกลางทาง
เมื่อย เมื่อยตืมครับพี่น้อง
<laughs> อันนี้ใกล้ๆเลยนี่ย่างมาสี่ห้าเก้ามาเก็บได้เลย
ครับ
บักเขือเทศบักพริก
ผักเถิมแม่นบ่ครับ
สะระแหน่ครับ
สะระแหน่บ้าน
ครับผัก
บ้านอำนาจผักเถิมสะระแหน่ครับ
อืมผักสะแงะ
<laughs> ผักขะแยะ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
บางทีแหละครับปลูกใส่ท่อครับพี่น้อง
ปลูกเสทอ
บักเขือเทศครับ
ครับมะเขือเทศ
อื ม
อันนี้ก็
เพิ่นดูแลดีครับ
เห็นว่าปลูกหลายอย่างอยู่นำกันนะครับ ไอ้แน่ก็ได้เฮ็ดแปลงแล้วก็ปลูกใส่เลย ผักขึ้นช่าย
ขึ้นฉ่าย
ครับ
ผัดทอดแกงได้เบิดครับพี่น้องครับ
หอมเปรย์นะครับ พุ่นน่ะผักสลัด
อืม ที่แหละครับพี่น้องครับ พื้นที่ ขนาด
ครับอยู่นำกันได้แม่นบ่นี่
กว้าง
อืม
พื้นที่ตรงนี้สี่เมตรห้าหกเมตรคูณ
ครับประมาณประมาณนั้นแหละครับ
ห้าเมตร ครับสามสิบตารางเมตรประมาณนี้ครับ
น้อยๆ
ผักกาด พวกนี้ครับ
อืม
สุดยอดครับพี่น้อง
มีกะหล่ำมีผักกาด
ครับ
ปลูกมันหลายๆ
หลากหลายครับพี่น้องครับ เป็นธนาคารอาหารครัวเรือนแต่เป็นอย่างดีครับ
แม่นครับธนาคารข้างบ้าน
ครับ คลังอาหาร
<laughs> กินบ่ทันจนบางเทื่อละผุนใหญ่พุ่นน่ะบักเขือ
เออ ครับ
พุ่นน่ะ บักเขือก็ปลูกไว้อย่างละ สองสามต้นนะครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
เขือ
โอ้ยหน่วยงาม
เขือพริก
รวยหลาย
เห็นมารุ่นใหม่เพิ่นก็กำลังปลูกไปอีกพุ่นน่ะบักถั่วก็ปลูกบ่หลายเด้ประมาณนั้นล่ะครับ
ครับ
กะหล่ำครับ
กะหล่ำ
กำลังสิห่อ
ครับ อืม
ปลูกกะหล่ำ สร้างไว้
เนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับ
บำรุงสายตา
เอาไปปิ้งไปไปปิ้งแล้วก็ไปไปซุป
ครับ
ครับมะเขือ
โอ้ย โตเต็มวัยแล้วครับ
พื้นที่น้อยๆ
ครับ
บ่ต้องใส่เป็นไร่ก็ได้
ครับ
นะครับเนาะ
แม่นครับ
ตามนี้ก็สามารถสร้างได้
แม่นครับ
แหล่งอาหาร เฮ็ดง่ายๆแม่นครับ
ดีกว่าเราสิปล่อยเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนาะครับเนาะ ครับ
นี่ดินแห้งบ่ดีแต่ดินเป็นดินทราย
ครับ
นะครับแต่ก็เอาปุ๋ยคอกมาซอยปรับนะครับพวกฟางข้าวพวก
ครับ
เศษไม้ใบหญ้า
ครับ
ครับ
อันนี้เรากันแดดไว้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่า พืชสวนเพิ่นคือว่านั่นล่ะเพิ่นก็บ่มักแดดคักปานใดนะครับ
พรางแสง
คลังแสงคลังแสงผักกาด แม่นผักกาดติดหมีบ่ครับนี่
แม่นครับ
ครับ
กาดตีนหมี
โอ้คั้นได้การเนาะครับเนาะ
<laughs>
คั้นส้มครับพี่น้องครับ กินกับตำบักหุ่งกับลาบ
ออกดังหินหิน
ป่น
<laughs>
หินดีครับ แก้ง่วง โอเคครับขอบคุณครับ โดยพื้นฐานแล้วก็ อย่างแรกหนึ่ง สอง สามเนี่ย คือหยังครับคนเฮ็ดเกษตรที่ต้องมีครับ
หนึ่งนะครับ ใจมาก่อนเลย
ครับ
ใจรัก นะครับ เพราะถ้าใจบ่มักนี่อย่าว่าแต่เฮ็ดเกษตรแต่เฮ็ดหยังก็ยากนะครับ
อืมครับ
ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดประกอบอาชีพหยังก็ช่าง
ครับ
นะครับ ถ้าใจบ่ฮักนี่มันก็จะไปเฮ็ดแบบฝืนๆแบบแหยงๆ
อืม ครับ อ๋อ
ไปเฮ็ดอิหยังก็ก็เฮ็ดได้บ่ดีดอก
ครับ
นะครับ ถ้าเราเฮ็ดด้วยใจรักจั่งซี้เราสิอยู่กับมันได้หมดมื้อ
อืมครับ
ครับ เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุข จับนั่นโน่นนี่มันกลายเป็นความสุขหมดเลย
ครับ
นะครับ ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขตั้งแต่ขุดหลุมพู้นนะครับ
อืม
ไปรดน้ำก็มีความสุขเห็นเขาใหญ่แตกยอดแฮ่งมีความสุขแรง
ครับ
นะครับ นี่คือการเฮ็ดเฮ็ดมาจากใจก่อนนะครับ แต่ถ้าใจบ่รักนี่อยากกินอยู่แต่สิไปปลูกก็ขุดหลุมได้ต้นสองต้นก็เมื่อยขี้คร้าน
ใจบ่เอาเนาะครับเนาะ
ใจบ่เอา
ครับ
หดก็ขี้คร้านหด ปุ๋ยก็บ่ใส่
ครับ
นะครับ นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใจต้องมาก่อนครับ
ครับ
หนึ่งต้องมีใจรักนะครับ ส่วนเรื่องทุนนี่มันบ่สำคัญเด้ผมว่า
อืม
สำคัญอยู่แต่ว่ามันก็บ่แม่นทั้งหมด
ครับ
นะครับ ถึงเจ้าสิมีทุนหลาย แต่ว่าบ่มีความรักบ่มีใจรักเลย มันก็เฮ็ดไปได้แป๊บหนึ่งสี่ห้าเดือนหรือปีหนึ่งก็ก็ปะถิ่ม
อืม ครับ
นะครับ กลายเป็นสวนร้างรกรกร้างว่างเปล่า
ครับ
ต้นไม้ก็ตายถิ่มนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนที่ใจรักอีหลีถึงจะมีทุนหน่อย เห็นบ่ใช้บักจกขุดก็ยังได้ครับ ค่อยเฮ็ดไปค่อยเลี้ยงไป
ครับ ต้องใช้เวลาเนาะครับเนาะ
ทุกอย่างแม่นครับต้องใช้เวลา
ครับ ต้องใช้เวลาครับ
นะครับ แล้วก็เราก็ต้อง มันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม
ท้ายสุดนี่อยากให้ฝากหยังกับพี่น้องที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ครับผม
ก็อยากให้พี่น้องทุกคน
ครับ
เฮ็ดนะครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชาเนาะครับเนาะตามรอยพ่อหลวง
ครับ
เพื่อหยังบ่ได้เพื่อเพื่อผู้ใดดอกเพื่อปากเพื่อท้องเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
นะครับ เพื่อครอบครัว
ครับ
นะครับ เพราะว่าหยังถ้าเราบ่เฮ็ดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราก็คืออาหารเราต้องกินทุกมื้อ
อืม
ขาดบ่ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าสิแล่นไปซื้อเขาซุมื้อบ่ตื่นเช้ามาก็เข้าตลาดค่ำก็ย่างเข้าตลาดกำเงินไปให้เขานะครับ
อืม ครับ <chuckles>
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราไปซื้อมานะ
ครับ
เราบ่ได้รู้ต้นตอเลยว่ามันมาจั่งใด
อืมควบคุมบ่ได้เนาะครับเนาะ
นะครับ แม่นครับ เขาปลูกผักเขาใส่หยังแหน่ผลไม้แต่ละอย่างเขาใส่หยังแหน่
ครับ
เอาง่ายๆบักพริกจั่งซี้นะครับ คนปลูกเขาก็อยากได้ผลผลิตที่มันหลายที่มันสวยงาม
อืม ครับ
เขาก็ต้องฉีดยาเขาก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างให้ผลผลิตของเขาออกมาดี
อืม ครับ
เวลาเราไปซื้อคือกันเดะบัดนี้
อืม
ถ้าเห็นขี้ร้ายๆแหน่เราก็บ่อยากซื้อเดะ
ครับ
เราก็อยากซื้อตัวมันงามๆบักพริกงามๆบักหุ่งเขียวๆผักก็ต้องบ่มีรอยหนอนกินจั่งซั้น
มันแม่นครับ
<laughs> กลายเป็นว่าเสียเงินแล้วบ่แล้ว ไปเสียเงินซื้อสารพิษสู่ร่างกายเจ้าของ
เสียสุขภาพครับ
ครับ ผลสุดท้ายกินไปกินมาก็ป่วย
อืม
เป็นความดัน เป็นเบาหวาน เป็นมะเร็ง
ครับ
แล้วก็ไปเสียเงินให้หมออีก เห็นบ่
เสียหลายต่อครับพี่น้อง
มี มีแต่เสียกับเสีย
ครับ
แต่ถ้าเฮามาเฮ็ดเองมีแต่ได้กับได้เด้
โอ้ย
ครับได้กินของปลอดภัย ได้กินของสดสะอาด สุขภาพก็ดีนี่ก็ได้แล้ว
อืม
<laughs> บ่ต้องว่าต้องไปเสียเงินให้หมอ
จั่งซี้แหละครับ
บ่ต้องเสียค่าน้ำมันขับรถไปหาหมอ แม่นบ่ล่ะ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
มันเกินคุ้มบ่มีหยังคุ้มกว่าการเฮ็ดตามศาสตร์พระราชานะครับ
เบิ่งติ เบิ่งติแหละครับ การบริหารจัดการแล้วก็ไอเดีย
อืม
อ่า วิสัยทัศน์ของเพิ่นครับ มองไกลนะครับ บ่แม่นมองจ่อเดะครับพี่น้องครับ เห็นระยะยาว รวมไปถึงสุขภาพ ภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับ ที่เราได้กินได้ใช้ในครอบครัว การใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า มีความสุขนำครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็เป็นตาบ่อยากไปไสเนาะนะครับ ม่วนกับการเกษตรแบบพึ่งพาเจ้าของครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอบคุณบ่าวนิวหลายๆเด้อครับผมที่ให้คำแนะนำหลายอย่างหลายแนวครับ
ครับผม
ที่ขุมทรัพย์ให้ อ่าทางรายการครับวิถีเกษตรแบบบ้านๆของรายการแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่มักฮักเกษตร
อืม
หรือว่าผู้ที่กำลังสนใจที่จะเฮ็ดเกษตรครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับภาคการเกษตรต้องใช้เวลานะครับใช้เวลา
คน คนสำเร็จกับคนล้มเหลวต่างกันนิดเดียว
ครับ
ครับ คนล้มเหลวนี่สิคิดซื่อๆบ่กล้าลงมือทำเด้
ต่างกัน ต่างกัน ครับ
นะครับ คิดซื่อๆอยากได้ซื่อๆแต่ว่า
ครับ แต่บ่เฮ็ด
คนสำเร็จนี่เขาลงมือทำพร้อม
ครับ
ครับ
คนเราต่างกันที่ความคิดและการลงมือทำครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ขอบคุณบ่าวนิวหลายๆครับวันนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณครับ มีความสุขความเจริญนะครับก้าวหน้าเป็นขวัญใจของพี่น้อง อ่าชาวข้อเกษตรและบุคคลทั่วไปทั่วโลกเนาะครับเนาะนะครับกับบ่าวนิวคนโก้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อืมขอบคุณครับ